รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำการแสดงในงาน
สวยอันเดียวด้วย มาก
ค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห แสง เสียงสีนะครับ ตอนนี้ลุงยูมาอยู่กันที่วัดอรุณราชวราราม ราชมหาวรวิหาร เออ ถูกว่าชื่อยาวมาก เป็นวัดชั้นหนึ่งนะครับ ใน สมัยกรุงธนนั่นแหละ
โหนานมาก
สมัยก่อนมันอยู่กรุงธนบุรีเนี่ย วัดแจ้งนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดโพหรือวัดพระเชตุพนอยู่ฝั่งนู้นนะ ค่ำคืนนี้ลุงยูก็แวะเข้ามาชม การแสดงเขาเรียกว่าชักนาคดึกดำบรรพ์เนาะเป็นการแสดงโขน ทรงเครื่องนะครับโขนทรงเครื่องขนาดใหญ่สมัยก่อนก็จะมีแต่ในวัง เสียดายคืนนี้ไม่มีจุดพลุที่สะพานพุทธเนาะ เดี๋ยว ถ้าได้ จุดตรงวันจุดลุงยูอาจจะถ่ายคลิปเอามาใส่ในนี้เนาะ คืนนี้เราดูพระปรางวัดอรุณนะครับ ระบบแสงเสียงสีนะครับเรียกว่าการแสดงแสงเสียงสีนะครับ มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแถบนี้นะครับ แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ เเขาจะมีเซตละสามวันสามวันแล้วก็จะเปลี่ยนเรื่องทีนะครับ มี การแสดงโขนนะครับ โขนทรงเครื่องโขนใหญ่โขน พระราชทานหรือว่าโขนจากกรมศิลปากรนะวันนี้ดูไป ชักนาคดึกดำบรรพ์ชักเอ เขาเรียกอะไรดึงเขาพระสุเมนนะฝ่ายมันยักษ์ฝ่ายมนุษย์นะครับ มนุษย์นี่เก่งเลยหลอกยักษ์ให้มาช่วยดึงเขาให้ตั้งตรงนะครับ วิธีกวนน้ำอมฤตว่าอย่างนั้นเนี่ยเกิดราหูเกิดอะไรเนี่ยในพิธีนี้หมดเลย
สืบทอดสู่ปัจจุบัน โดยเฉพาะหนังใหญ่ โขน และชักนาคดึกดำบรรพ์
แน่ดึกดำบรรพ์นะเนี่ยตอนกลางคืน หนังใหญ่เนี่ยหนังใหญ่ออก เนี่ยเรียกหนังใหญ่มันจะมีจอแล้วก็ไฟสมัยก่อนนะ ตอนนี้หนังใหญ่ออกแล้ว ก็ไม่ได้เอาไม้ออกเลย ฮะตอนนี้เรามาอยู่ ที่การแสดง หน้าวัดอรุณนะครับ มีการแสดง โขน นะครับ แล้วก็มีหนังใหญ่ ฉลองตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดเลยนะครับ ของเดือนธันวาคมครับ เฉลิมฉลองกันทั้งเดือนเลยนะครับ เดือนนี้ ใครที่ยังอยาก ใครที่ ยังอยากจะดูนะครับ ยังมาดูได้มีทุกคืนนะครับ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ด ตอนนี้ รอบที่สี่นะครับที่ยังอยู่เข้ามาตอนนี้ตอนชักนาคดึกดำบรรพ์นะครับ ตอนนี้พญานาคออกมาแล้ว
กวนต เสียนสมุทร
นี่เขาเรียกชักนาคดึกดำบรรพ์
ด้วย
กวนเกษียณสมุทร
วิริยะ
อันนี้พญานาคออกมาแล้วครับ
คง จะได้ อมฤต เลิศแล้ว ซึ่งใครดื่มแล้วจะเรืองฤทธิ์
ตอนนี้เราก็ฟังเสียงภาคไปด้วยนะครับ
มา กแท้ อีกจะได้ คลาดแคล้ว ชีวิน
เนี่ยสมมุติเป็น เขา สมมติเป็นเขาไกรลาดเนี่ย เดี๋ยวจะมียักษ์มีมนุษย์ มีเทวดามาดึงกันนะ ชักเขาเรียกชักนาคดึกดำบรรพ์ การแสดงโบราณ สมัยก่อนจะมีชมในวัง อันนี้ฝ่ายมนุษย์มาแล้วครับฝ่ายเทวดา ฝ่ายเทวดามาจะอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วฝ่ายอสุรกาย ฝ่ายอสุรกายยักษ์สาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้โหโชคดีมากเลยนะเดียเราได้ดูของดีกันเนี่ย อันนี้การชักนาคดึกดำบรรพ์นะ
พระนารายณ์แสงอุบายเออเอยชวนชัก ให้หมู่ยักษ์ มารวมเออเอยกวนกระสิน รังหนึ่งตัวด้านหัวเออเอยเจ้านาคิน ได้วาริน เออเอยจะแบ่งปัน ฝ่ายกุมพัน วนทั่ว ทุกทางหัวนาคใหญ่ ฝูงเทพไทย รังดึงหางนาคา พร้อมพระ ชักผู้พา หมุนเวียนในกเสียนสาคร
เออชักเขาพระสุเมน เขาพระสุเมนมันเอียง เออสมัยก่อนก็เขาพระสุเมนมันเป็นแกนโลกไงมันเอียง ยักษ์ราหูก็มางั้นเนี่ยกวนนั้น เอาแล้วออกแรงแล้วออกแรงแล้ว เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว รู้รู้แล้วโดนมนุษย์หลอกยักษ์รู้ <laughs> ยักษ์รู้ตัวแล้ว โดนมนุษย์หลอกให้มาดึง อ่าจบไป จบชุดชักนาคดึกดำบรรพ์ไปนะครับ ดึงเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงครับงานนี้ แล้วก็ยังมีให้ชมแบบนี้ทุกคืนนะครับใครที่ เข้ามาแถบนี้ก็มาชมได้นะครับวัดอรุณราชวรารามนะครับ วรมหาวิหาร ครับคลิปนี้ก็ ไม่ยาวอะไรมากนะครับให้ชมสีสัน แม่น้ำเจ้าพระยานะครับยามค่ำคืนมีเรือที่ประดับไฟนะครับแล้วก็ ชมการแสดง แสงเสียงสีของวัดอรุณราชวรารามเนาะ วันนี้เล่นในตอนชักนาคนะในตอน ชักนาคดึกดำบรรพ์หรือเขาเรียกว่าดึงเขาพระสุเมรุนะครับมียักษ์มีมนุษย์มีเทวดา นะครับก็จำลองขึ้นมามีหนังใหญ่ด้วยนะครับหนังใหญ่มาทำการแสดง แสงเสียงสีครบมึงอยู่ก็ถ่ายบรรยากาศของพระปรางวัดอรุณนะครับเราอยู่ที่ พระปรางนะครับพระปรางวัดอรุณนะครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับมหาวรวิหาร ไม่รู้ก็อ่านถูกว่าชื่อยาวมากนะครับวัดชั้นหนึ่งวัดชั้นเอกเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยวัดนี้อยู่ในกรุงธนนะครับวัด คูบ้านคูเมืองของกรุงธนบุรีสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ได้บูรณะแล้วก็ซ่อมแซมแล้วก็สร้างไว้เป็นวัดประจำเมืองเนาะ ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องนะครับลุงยูกับน้องเดียต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับง่าแล้ว ฮะตอนนี้ พลุที่สะพานพุทธจุดแล้วครับ
เออแฟลตหนึ่งอะค่ะชั้นสาม ใช่เพราะมันไม่มีห้องว่างอะเนาะ
แล้วตอนนี้ บริเวณ
เยอะใช่ไหม
สะพานพุทธนะครับ
เพราะว่าพี่ออสเขาผู้การให้ก่อนไง
จุดพลุมาแล้วเราดูพลุสวยๆกันก่อนกลับ
อ๋อเขาผู้กับสอบสวนเขาอยู่ ผู้กับเออผู้กับสอบสวนเขานั่งทำงานอยู่ เจ้านายเขาจะโอเคกับเราหรือเปล่า <laughs> เจ้าของเออเจ้าของเขานะเพราะว่าทำ ใช่แฟลตหนึ่งชั้นสามค่ะ คราวนี้พี่ฝากกุญแจแม่บ้านไว้อยู่
อันนี้เราดูพลุสวยๆกันครับ
ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วอะ
อืม
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะเออ
มาแล้วเยอะๆเยอะๆดิอ่ะ
แม่บ้านพาภรรยากับลูกพาลูกมาดูพลุไง
ดูปึ้มมะปึ้ม
แม่บ้านอยู่ที่แฟลตเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมาถึงแล้วโทรบอกพี่พี่แจ้งให้
อืม
จ้ะจ้ะจ้า
อื ม
สวยสวยกว่าอันเมื่อกี้แปดพันเท่า
อ๋อแปดพันเท่าเลยเหรอลูก
เหมือนดอกไม้พุ่งไปไหมครับ เหมือนดอกไม้พุ่งขึ้นไปฮะ
ว้าว ตอนนี้เรามาดูพลุสวยๆอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ จุดจากฝั่งสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธที่ยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ จุดทุกวันนะครับ แต่น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ครับท่านที่ยังไม่ได้มาชมมาได้นะครับ ทุกวันก็ ประมาณเกือบเกือบสามทุ่มครับ น่าจะ หมดแล้วครับ ก็เป็นการส่งท้ายกันแล้วกันสำหรับคลิปวันนี้เนาะ น้องโยกับน้องเดียก็อ่ะหมดแล้วปิดไฟแสดงว่าหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลยสวัสดีครับ